สวัสดีครับ ดูขบวนพาเหรดของโรงเรียนภาษาวิทยาคารนะครับ อันนี้ เดินไปแล้วสองสีนะครับ เราจะไปดูสีชมพูนะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาในบริเวณโรงเรียนแล้วนะครับ ทรงพระเจริญ ตอนนี้เด็กมาถึงบางส่วนแล้วนะครับ เข้าไปแล้วสองสี อันนี้เป็นสีที่สาม นางฟ้าเรากลายเป็นหมอลำซิ่งแล้ว ตอนนี้เดินเข้ามาในโรงเรียนแล้วนะครับ โอ้โห ตามไม่หยุดเลยครับสีนี้ โบโบนะจ๊ะ เข้าแหลกแล้วมั้ง อ้าว อยู่นี่ก็เต้นครับ หว่านแหโชว์หน่อยสิ ว้าว ว้าวได้แล้วครับปลาตัวใหญ่
ไม่ไม่หวานแต่คนนี้เลยไม่ไม่ครบไม่ไม่ไม่หวาน
ผมไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ลงมาแล้วจ้าเป็นไงบ้าง แอล จี บี ที อันนี้เป็นตัวไหนเนี่ยข้างบนเป็นตัวไหน
เอาให้ครู
ความลับความลับ
ค่ะยอมรับค่ะส่งเสริมค่ะ
เอาสดๆนะใครจะทำอะไรครับ โอ้ยมาสวน มีโชว์ด้วยครับ อุตส่าห์วิ่งมา
สีชมพูพิมานกำมลาปักษานารี สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ โอ้นี่ไงหัวหน้าแก๊ง ตัวสีแดงนะครับอันนี้มีกรรมการอ้อไม่ครับกรรมการด้วยนะครับโอ้โหน่าเคร่งเครียดนะครับฐานนี้
สามสี่ หนึ่ง สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง พวกเราวิจิตรวิจิตรวิจิตรการผีตาโขนขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ว้าว อ่า เด็กอนุบาลนะครับ อะไรเชียร์อันนี้ทำอะไรครับทำอะไรครับ อีกรอบครับอีกรอบ จะได้เชียร์แล้ว เจอคนนี้อีกแล้ว โอ้ไม่ใช่ ตอนนี้มาที่ข้างอบสแล้วนะครับ โอ้มีคนแค่ช่วยถือกระโปรงด้วย อลังการมากครับแต่ละสี นี่นะครับเดินขบวนเข้าฝั่งประตูที่หนึ่งนะครับ
เป็นบอก ทำการบอก
เราไปดูรถบุพชาติของสีเขียวนะครับสุดยอดไหม ว้าว
พระแลเลงเพ่งพิษ ผิด สังเกต ทรงเดชจับสอนศาสตร์เน
กวางมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ กวางใช้โทรศัพท์ได้ด้วยเหรอ
ย ขาดคัน
เราไปดูการแสดงของคุณครูนะครับ ก่อกองทรายนะครับ โอ้มีก่อกองทรายด้วยนะครับ ว้าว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 คนนี้หน้าตาคุ้นๆสาวลำโพงของเรานี่เองใช่ไหม <laughs> เอาชุดแม่มาใส่แล้วครับนี่ ระวังกองยาวเอาโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยดิเอาตึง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  อะไรครับนี่ แห่พระ โอเค มีแม่ชีเดินด้วยครับแม่ชีเป็นไงครับแม่ชี
สวัสดีค่ะ อ๋อตอนนี้ประธานเชียร์ต้องมาเดินสแตนอีกแล้ว เอ้ยเดินเดิน
อ๋อครับครับ กำลังรอกันนะครับ เทพารักษ์ก็มาครับ
ครับ
เทพารักษ์ใช่ไหม
ผมบวชครับ เป็นเนรครับ
เทวดาอ๋ออันนี้เริ่มเริ่มร้อนแล้วครับเดินมาหนึ่งชั่วโมงเลยใช่ไหม สู้ๆนะคะ ใช้ครีมกันแดดยี่ห้อไหนคะนี่ อ๋อ <laughs> อยากจะพูดอะไรกับผู้ปกครองไหมคะอ่าห้าเสีย
คิดถึงแม่
อ่า อะไรโอกาสเป็นวิดีโอเดี๋ยวกูไปลง อ่ามียาดมแล้ว ว้าวแล้วอีกคันหนึ่งนะครับแต่ละคัน รถสุขภาพนะครับสุดยอดมาก อันนี้เราจะลงสนามไม่ได้นะครับ เวลาแย่เลย แต่น้องติงตองก็มา โอ้พลทหารมาแล้วครับ เราปลอดภัยแล้วเย้ เราปลอดภัยแล้วเออเออ
เจอกันปราสาทตะควาย
เอ้ยใหญ่ <laughs> ลงไปจะโดนแบนไหมเนี่ย มาอีกรอบแล้วครับ ถ้าจะถ้าจะอะไร โอ้ติดคุกใช่ไหม
ไอโบ เออไอผู้ชายสีม่วงปะ
ยิ้มเด้อยิ้มเด้อ
เกือบตก
ถ่ายไหม <laughs> ถ่ายไม่เล็งครับ ต้องมีภาพสวยบ้างเลยเนาะ เป็นไงบ้างครับติดยาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ติดยาแล้วยาแล้วปอด
อ๋อดมดม
เป็นอย่างนี้ค่ะ
จะเสียนะคะจะกลายเป็นคนสติไม่ดี
ติดยาดมใช่ไหม
น่าจะเดฟน่าจะเดฟ
ทุกคนมีไม้มาจากไหนเนี่ยไม้มาจากไหน ใช้ใช้เป็นน้ำด้วย <laughs> ไอเป็นไองงครับงง มันมีดราม่าไงเชื้อรา ไม่พูดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเขาขายไม่ออกเนาะ โนดักโนดัก อันนี้คือคนติดคุกนะครับไม่ว่าคุณทำอะไรครับโอ้ติดคุกได้กินน้ำ อ่า ใส่เป็นมาเฟีย
มาเฟียรุ่นใหญ่ครับ
อ่าถ่ายไป หนึ่งสองสาม เขาแสดงอยู่จ้ะ เออคุณสัมภาษณ์ก่อนเป็นไงครับติดยาเลิกเลิกบุหรี่แล้วเป็นไงบ้างครับ ถามเด็กว่าเลิกบุหรี่แล้วเป็นไงบ้างครับ อ๋อเด็กไม่ได้กิน <laughs> ไม่มีใครสูบนะครับ เรามาดู แอล จี บี ที มาดู แอล จี บี ที สีเขียวดีกว่าครับ นะครับคนนี้คัดมาเลยนะครับ มีอะไรจะพูดกับผู้ปกครองไหมครับ
ร้อนมาก
ร้อนหน่อย ไม่สัมภาษณ์ดีกว่าแล้วกัน ระวังดราม่านะกลางร่มเนี่ย ดาราดูดราม่า อุ้ยห้องเรียนสีเขียวมาแล้ว ต้องถ่ายเยอะๆ อันนี้ถ่ายนี่ด้านหนึ่งถ่ายด้านหนึ่ง
ผิดด้าน
โอเค ครับ โอ้ผู้นำเชียร์กลางร่มค่ะ
ช่วยเหลือกันค่ะ
เจออีกแล้วพวกมีมรกตมรกตบนหัวเนี่ย ใช้พลังสายเวทด้วยครับ โอ้โห เจอแก๊งทหารพรานอีกแล้ว
สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจอคุณครูอีกแล้วครับ ต่อไปครับสีฟ้านะครับอ้าว เสียฟ้านะครับเชียร์เรื่องกำลังโดบอยู่ครับ สวยแล้วครับ อลังการทุกสีนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ
พระแม่โพธิ์ศพค่ะ
เป็นเทวดานะครับพระแม่โพธิ์ศพ อ๋ออันนี้พวกน้ำมากินเองเลยใช่ไหมครับ
น้ำน้ำน้ำ
อ๋อ
น้ำน้ำ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว นะครับเรามาสัมภาษณ์ แอล จี บี ที ดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ ร้อนไหมครับ ร้อนโอเค ถามกันดีกว่า เกือบถึงแล้วค่ะเกือบถึงแล้ว พอดีข้างหน้าเขาแสดงเลยต้องหยุด
เดี๋ยวก็ไปอันนี้ก่อนไอ้เหนือ ไอ้เหนือเข้าสนามเราด้วย โอ้หนูให้
โอ้โหสีฟ้าพร้อมเพรียงขอบคุณครับขอบคุณครับ เชียร์ลีดเดอร์เป็นลมไหม กลมกลืนมากเลยสีฟ้าเนี่ย เชียร์ลีดเดอร์เตรียมโชว์ด้วยตรงนั้นมีกรรมการ มันช้าเพราะเขาโชว์เนี่ยแหละ
โอเคค่ะ
สีสุดท้ายแล้วนะครับ
อะไรนะขาเดิฟขาเดิฟ เออเดินให้ก่อน
ดาวฮอด ข้างโกโปร
ปิดท้ายด้วยคุณครูนะครับตามเก็บตกนะครับ
ครูสามสิบคนค่ะ
โอ้คุณครูยังรอดนะครับคุณครูยังรอด
เดินลงท้ายขบวนค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ